คุณผู้ชมมาแล้วครับ เขาบอกว่าสิ่งที่ควรจะลงทุนมากที่สุดถ้าเกิดคุณมีตังค์ยิ่งกว่ารถ ยิ่งกว่านาฬิกา ยิ่งกว่ากระเป๋าคือบ้านคุณผู้ชมครับ เพราะว่าบ้านเนี่ยเราใช้เวลาอยู่ที่บ้านเยอะนะ เอาคิดแค่ว่าถ้านอน แปด ชั่วโมง แปด หาร ยี่สิบสี่ เท่ากับว่า หนึ่งส่วนสาม หรือว่า สามสิบสามจุดสามสามสามเปอร์เซ็นต์ คุณจะต้องใช้ชีวิตอยู่ที่บ้าน ฉะนั้นน่าลงทุนมากที่สุดนะครับ ซึ่งนั่นน่าจะเป็นสิ่งที่คอนเนอร์แม็คเกรเกอร์ซึ่งเป็นสุดยอดนักต่อสู้ ถ้าวันดีคืนดีคุณผู้ชมต้องไปที่บ้านของสุดยอดนักสู้ตัวพ่อ กฎคือห้ามพูดอะไร ในตู้เย็นควรมีและไม่มีอะไร เวลาคุณไปจับต้องอะไร คุณจะต้องจุดจุดจุดยังไง จัดไป
คอนเนอร์ แม็กเกรเกอร์ นักชก ยู เอฟ ซี ตัวพ่อศิลปะการต่อสู้ป้องกันตัวแบบผสม จอมเกรียนชาวไอร์แลนด์วัย ยี่สิบแปด ปี ที่มีสถิติชก ยี่สิบสาม ชนะ ยี่สิบ เป็นแชมป์เป็นตัวพ่อนักสู้คนแรกของโลก ที่ครองเข็มขัดแชมป์พร้อมกันถึง สอง รุ่น ทั้งรุ่นน้ำหนักไม่เกิน หกสิบหก กิโลกรัม และรุ่นน้ำหนักไม่เกิน เจ็ดสิบ กิโลกรัม เขาเป็นนักสู้ ยู เอฟ ซี ที่ทำเงินมากที่สุด ปีนี้ปีเดียวเขาทำรายได้ไปทั้งหมดกว่า เจ็ดร้อยแปดสิบ ล้านบาท จากอายุ ยี่สิบ เมื่อ แปด ปีที่แล้วอยู่กับแฟนสาวในห้องเล็กๆ ทั้งคู่ไม่มีงาน และมีรายได้จากเงินสวัสดิการสังคมเพียงเดือนละ เจ็ดพัน บาท แต่ไม่ว่าชีวิตจะจนหรือหนทางจะมืดมิดเพียงใด ตัวพ่อชาวไอร์แลนด์บอกว่าเขามั่นใจว่าสักวันจะเป็นแชมป์ด้วยการให้เป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน จากแฟนสาวดีเดฟลิน แม็กเกรเกอร์ไม่เชื่อในเรื่องโชคลางของขลัง ไม่เคยคิดขอพรจากใครทั้งนั้น เพราะสิ่งที่ทำให้เขามั่นใจที่สุด คือคำพูดสั้นๆ จากคู่ชีวิตที่บอกว่า ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ จากห้องเล็กๆ มาวันนี้เขาสามารถซื้อบ้านหลังใหญ่ จนมีชื่อว่า Mac Mansion หรือคฤหาสน์ของแม็กเกรเกอร์ ณ เมืองแห่งสีสัน ลาสเวกัส ประเทศ ยู เอส เอ คฤหาสน์ที่มีพื้นที่ใช้สอยกว่า หนึ่งพัน ตารางเมตร ห้องนอน เจ็ด ห้อง สระว่ายน้ำส่วนตัว ยิมส่วนตัว และตู้เย็นสุดอลังการ ที่เน้นแต่อาหารที่มีประโยชน์เท่านั้น และที่สำคัญในคฤหาสน์หลังนี้มีกฎเหล็กครับ ห้ามพูดถึงการแข่งขัน คุณแตะอะไรในบ้านคุณต้องทำความสะอาดมัน และที่สำคัญห้ามมีขนมหวาน ลูกอม หรือของหวานใดๆก็ตาม เพราะว่าเขาจะต้องดูแลตัวเอง ด้วยอาหารที่มีประโยชน์ ถ้าเกิดเขาเปิดตู้เย็นมา แล้วดันมีเค้กสามปอนด์ก้อนโตอยู่แล้วก็ เขาจะตะบะแตกกินเรียบแน่นอน
และนี่แหละคุณผู้ชมครับทั้งหมดนี้คือ Sport Mafia กีฬาตัวพ่อกับผมแชมป์พิรพลนะครับต้องขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามรายการของเรานะครับอย่างที่ผมบอกไปคุณผู้ชมครับสามารถจะชมรายการของเราย้อนหลังนะครับได้ทาง YouTube นะครับทางช่อง Champ Channel ถ้าดูแล้วคุณผู้ชมชอบคุณผู้ชมโดนใจ ขอความกรุณาครับ Subscribe เป็นสมาชิก Like ชอบแล้วก็แชร์ด้วยนะครับ ส่วนใครก็ตามคุณผู้ชมครับที่อยากจะมาพูดคุยกับเราในโลกโซเชียลนะครับ Facebook Instagram Twitter ตามนี้เลยคุณผู้ชมครับแล้วก็พรุ่งนี้นะครับช่องนี้ฮะช่อง ยี่สิบแปด กลับมาพบกับผมได้ใหม่นะครับพรุ่งนี้ ช่วงเสาร์อาทิตย์สุดสัปดาห์ที่เพิ่งจะผ่านไปกำลังจะผ่านไปนั้นมีกีฬาอะไรน่าสนใจตอนนี้ดึกแล้วครับเดี๋ยวไปนอนเลยนะฮะและเดี๋ยวพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาสี่สิบนาทีนิดๆนะครับหรือว่าบ่ายสามโมงสี่สิบนิดๆเปิดช่องนี้แหละครับชมรายการ Top News กีฬาโดนๆกับผมแชมป์พิรพล คืนนี้ Good Night ราตรีสวัสดิ์ครับ